กราบสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ art101 ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปเปลี่ยนเสียงด้วย AI นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ โดยการคลิกที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้ description นะครับ ท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมนะ แอปนี้ก็จะเป็นแอปที่ใช้เปลี่ยนเสียงให้เราเป็นอนิเมะต่างๆ ได้หลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำการดาวน์โหลดกันเลย นี่ป่าวะ for free เนี่ยหรอ for free and real voice change show คลิกตรงนี้ใช่ปะแล้วยังไงต่อทีนี้ Dubbing AI คลิก slow again อันนี้เหรอ คลิก to อ๋อนี่ไงมันโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันขึ้นอยู่อย่างนี้นะ ผมก็ถ้าจะทำการเปิดโฟลเดอร์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเลยมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานะครับ ท่านผู้ชมในคอมพิวเตอร์ของเรานะ คลิกที่คำว่าดาวน์โหลดก็จะเจอไฟล์เกมมันนะไอไฟล์แอปพลิเคชันมันนะครับ ไฟล์โปรแกรมมันนะครับ เราก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ ปุ่ม next next ปุ๊บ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 แล้วก็ปิดไอ้หน้าเว็บไปก่อนนะครับ ปิดหน้าเว็บไปก่อน ปิดหน้า Roblox ไปก่อน หน้า Roblox เรายังไม่ใช้นะตอนนี้นะ ปิดไปก่อน กด finish ครับผม <coughs> อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ปิดปิดไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ กากาไปก่อน ทีนี้แล้วก็โปรแกรมก็ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ล็อกอินด้วย Discord นะครับ ถ้าไม่มี Discord ก็ล็อกอินด้วย Google นะ แต่ผมจะล็อกอินด้วย Discord นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน อันนี้มันก็จะผมก็จะใช้สแกน QR code ของ Discord สแกนนะครับ สแกน QR code QR code สแกนยังไงวะ นี่บอกว่าสแกน QR code Discord ไม่สแกนไงวะ QR code แป๊บนึงนะ <coughs> It's just one swell, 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 sound, well, swell, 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 swell QR code อยู่ไหนวะ นี่ป่าวะรูปเฟือง อ๋อ เข้าไปในรูปเฟืองใน Discord แล้วก็หาสแกน QR code แล้วผมก็ทำการสแกนละ ID ของผมนะครับ กดเข้าสู่ระบบทันที ปึ้ง ตอนนี้ผมก็สแกน QR code ด้วย Discord เสร็จแล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ Google แทนนะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็กดอนุญาตแอป ผมก็จะทำการเปลี่ยนเสียง อันนี้มันอนุญาตคอนโซลเปิดลิงก์เพื่อเราเชื่อมต่อ โอเค ผมจะอนุญาตนะครับ แล้วก็กดเปิดโปรแกรม dubbing dubbing ดับดุบดัม dubbing อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ กด Control ว้าว อันนี้ก็อะไรตัวเสียงโปรแกรมเหรอ อันนี้ผมจะ standard ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปปรับทีหลังนะท่านผู้ชมนะ ผมก็จะกด continue ทันทีเลย เอ้ย มีให้ฟังเสียงตัวเองปะวะ ฮัลโหล test เสียงไงอะ อันนี้คือ input volume เหรออันนี้ความดังใช่ไหมฮัลโหลโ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 ล เอาประมาณนี้ เอาประมาณ70แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปปรับทีหลัง นี่คืออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ กดไปก่อน กด ฮัลโหลโหลได้ยินไหม โอเค อันนี้อะไรคืออะไร ยังไงต่อเนี่ย Explorer Mode Voice โอเค คลิกที่ตรงนี้เนาะ เราก็จะมาดูกันเลยนะครับ
ตอนนี้ไมค์ผมเป็นไอ้นี่อยู่นะ เป็นอะไรวะเขาเรียก
เป็นเสียงธรรมดาก่อน โอเค ตอนนี้เป็นเสียงธรรมดาอยู่เนาะ โอเค วิธีการที่เราจะทำให้เราเสียงเป็น AI พูดนะครับ เราก็ต้องฟังเสียงตัวเองก่อนว่าจะเอาเสียงไหน
นี่
นี่ครับมันจะมีให้เราเลือกเสียง
ครับ เลือกเสียง
นี่เสียงนู้นเสียงนี้ เสียงนั้นเสียงนี้ ส่วนของผมก็ ซื้อแบบเสียงอนิเมะด้วย มันก็จะใช้เสียงอนิเมะได้เสียงโกโจ
โจ
กลางอาณาเขต
เขต
เห็นปะมันก็จะมีเสียงโกโจด้วย
ด้วย
แต่ทีนี้ผมก็
ถ้า
ถ้าไม่อยากฟังเสียงตัวเองก็กดตรงนี้ออกนะครับ ถ้าปิดการใช้งานเสียงเอฟเฟกก็กดตัวนี้นะ ถ้าเปิดการใช้งานเสียงเอฟเฟกก็เปิดตัวนี้ โอเค ทีนี้เรา หลังจากที่เรา เปิดโปรแกรมเสร็จแล้วใช่ไหมไอตัวแอปเปิดไอนี่เสร็จแล้ว ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเป็นเสียงเอฟเฟกต์อนิเมะหรือเอฟเฟกต์ไอตัวละครต่างๆ ให้เราปิดตรงนี้นะ แต่ถ้าเราจะใช้เราก็กดนี้ จากนั้นให้เราถ้าเราจะพูดให้เสียงเอฟเฟกต์มันเกิดขึ้นใน Discord นะครับ ให้เราเข้าไปที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะ ปุ๊บ เข้ามาตรงนี้แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า เสียงและวิดีโอนะ ปุ๊บ แล้วก็ให้เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้เป็นdubbing dubbing เปลี่ยนเป็น dubbing นะครับ แค่นี้ครับผมเสียงเอฟเฟกต์เราก็จะเข้าไปใน Discord พูดได้ละ ส่วนถ้าจะให้ เสียงเอฟเฟกต์เข้าไปในเกม Roblox ก็ เข้าเกม Roblox ก่อนนะครับ เข้าเกม Roblox ก่อน แล้วก็จะ เข้าไป map ที่มันเปิดใหม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะไป จุดพักใจแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน จุดพักใจแล้วก็กดเริ่มเลย แล้วก็เข้าไปถึงแล้วก็ ให้เปลี่ยนรูปใหม่เป็น dubbing นะครับ อันนี้ กด ESC ขึ้นมาครับ กดนั่งตั้งค่าเมนูการตั้งค่าแล้วก็กดการตั้งค่าครับผม แล้วก็เปลี่ยนไมค์ตัวเนี้ยที่เราใช้อยู่เนี่ย ให้มันเป็น dubbing เนี่ย ตามนี้เลยครับ Microsoft Dubbing Virtual เนี่ย เสียงเราก็จะเป็นโกโจเป็นเสียงเอฟเฟกต์ถ้าเราจะเป็นไมค์ปกติ แล้วก็กลับเป็นไมค์ปกติของเรา แต่ถ้าเราจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ก็ ไปที่เปลี่ยนเป็น dubbing นะครับ ส่วนถ้าเราจะเอา ไมค์ใน OBS ไมค์โปรแกรมอัดคลิปให้เราก็ เหมือนกัน กดที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วก็ Property แล้วก็ เปลี่ยนเป็น dubbing เหมือนกันครับ
Dubbing เหมือนนะครับ มันก็จะกลายเป็นเสียง dubbing นะครับ เปลี่ยนเสียงแอป dubbing นะครับ
แพ้กูตลอดแพ้กูก็ผ่านเลย
ส่วนตรงนี้มันจะมีส่วนตัวแอปตัวแอปตรงนี้มันหน้าต่างแอปมันมีคำว่า
เออ
reward อยู่เห็นไหม
Oh, can you help me, Larry?
reward reward อันนี้มันสามารถที่จะ ทำภารกิจเพื่อจะเอาเหรียญไปแลก
Rewind.
ได้นะครับ
Oh my.
ที่ตอนขอคุยกับคุณเองกันนะท่านผู้ชมนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่คือบ่ดังวะ ไม่กูดังวะฮัลโหล ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ พูดได้ครับ โอ้โหไม่ชัดมากเลย ฮัลโหล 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 ฮัลโหลไอจัง ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่กูดังบ่วะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วไม่ดังบ่วะ
พี่จะเป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากจะเป็น
ฮัลโหลครับไม่ผมดังบ่ครับฮัลโหล
ดังไม่ดังค่ะ
ดังครับ
เปิดนะ
我们不一样，
ที่เรา
谁是西红柿红手
我就在只会
是谁？
我们在这里。
我们在这里
ดังหรือไม่ดังวะฮัลโหลโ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 ล
เฮ้ยคุณ
还是相信。
ขอถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
โหลไม่ผมดังปะครับ
พี่ผมขอถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
ดูกันไหม
我们不一样，
ครับใช่ครับใช่เลยครับ
ได้โอเคครับพี่ดูนะพี่
谁是西红柿红
เอาไว้วะมีคนเป็นไปได้
จับ
อะไร
จับไอ้เตี้ยนี่กดน้ำได้เปล่าวะ
มีคนเป็นไปได้แค่พี่น้องพิมพ์ผิดปะครับเนี่ย พิมพ์ผิดหรือเปล่าครับ กลางอาณาเขต
อะไรจะอุ้มทำไม
จะเอาทำไม ฮัลโหลซายูริเธอได้ยินมั้ย ซายูริจัง ซายูริจังเธอได้ยินฉันพูดไหม ฮัลโหล ยังไม่มีใครพูดเลย
สงสารคลิปผมด้วยครับ
โยโย่ว่า
โอ้ยเอาว่าโอ้ยน่ารักเกินแบบนี้ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ พี่คนสวย ผมจะพี่เดี๋ยวผมจะนับ1 2 3นะครับ1 2 3ผมถ่ายแล้วนะครับนี่ครับผม
จับไอ้เหี้ยนี่กดน้ำได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาเอ้ยคนดูผมทำเขาตาย
กลางอาณาเขต ก็จบเพียงคลิปสอนการใช้เอฟเฟกต์เสียงนี้ก็ จะไปแอปไหนหรือว่าไปเกมไหนก็ให้เปลี่ยนไมค์เป็น dubbing นะครับเปลี่ยนฟังก์ชันไมค์เป็น dubbing นะครับ มันจะก็ได้เนี่ยในฟังก์ชันก็จะเป็น dubbing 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 โอโจโอเค แค่นี้ก็เราก็สามารถใช้แอปนี้ไม่ว่าจะใน Discord หรือว่าในเกม VR หรือว่าในเกม Roblox ก็สามารถเปลี่ยนเสียงเป็นเอฟเฟกต์นี้ได้นะครับ